ในโอกาสพิเศษนี้ พี่สอนมีเรื่องราวชีวิตของผู้รับใช้ มาแบ่งปันให้พี่น้องที่รักในพระคริสต์ ย้อนกลับไปในราว สี่สิบห้า ปีที่แล้ว เมื่อพระเจ้าทรงเรียก พี่สอนเปิดใจรับเอาความรอด และเดินตาม ได้เรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้า เพื่อเป็นภาชนะที่ทรงใช้ได้ เมื่อถึงวาระที่ทรงหยิบใช้ พี่สอนจึงพร้อม ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า รับใช้ในด้านของประทาน ที่พระองค์ทรงมอบให้ ได้เลี้ยงดูลูกแกะ ให้เติบโตในทางของพระองค์ เพื่อบรรดาลูกแกะเติบโตขึ้นอย่างสง่างาม พร้อมรับใช้พระองค์ ตามความเหมาะสมเพราะพระเจ้าทรงมีแผนงาน ในชีวิตของแต่ละบุคคลแตกต่างกันไป ขอพระเกียรติพระสิริอานุภาพไอสวรรค์ อยู่เหนือคริสตจักรแห่งนี้ เป็นโอเอซิสในถิ่นทุรกันดารที่อุดมสมบูรณ์ โดยพระพรอันมากมายที่พระเจ้าประทานให้ ผ่านทางคริสตจักรนี้ไปสู่พี่น้องในพระคริสต์ขอพระเยโฮวายิเรทรงจัดเตรียมพระพรอันประเสริฐให้กับพี่น้องทุกคนทุกครอบครัว อาเมน